สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You ค่ะ คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว <coughs> เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง เขาสบายดีไหม เขายังคิดถึงเราอยู่ไหม เขาอยากจะกลับมาง้อเราบ้างไหม ความสัมพันธ์นี้จบลงแล้วหรือยัง เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ โดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมด อาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้กับคุณทุกๆคน โอเคไหม มากันที่ธาตุที่2ค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ขอดูตัวตนของคุณก่อนว่าสถานการณ์และตัวตนของคุณณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ 17 ธันวารับ 10 ที่นั่งค่ะ เป็นรุ่นที่ 8 แล้ว ถ้าสนใจจะเรียนเป็นศิษย์อาจารย์ก็เรียนเชิญนะคะ วันที่มาคุณจะต้องอ่านไพ่1ใบไพ่คำถามไพ่อดีตปัจจุบันอนาคตไพ่10 ใบ การงานการเงินความรักสุขภาพ ต้องเอาหนังสือไปอ่านก่อน เพื่อจะทำความเข้าใจกับไพ่แล้วก็แยกไพ่ให้เป็น แล้วก็เรียนรู้กับ ความหมายของไพ่เมื่องั้นคุณก็จะอ่านไพ่ไม่ได้นะจ๊ะ สนใจใต้คลิปค่ะ แอดไลน์มาคุย ขอดูสถานการณ์ The Tower เลยไฟเป็นอะไรอ่ะ ทำไมขึ้น The Tower อย่างเงี้ย ทำไมชีวิตดู โอ้ไฟจ๋าบางคนตกงานเหรอ บางคนมีอุบัติโอ้แม่เจ้า อะไรเนี่ยไฟ เป็นอะไรเป็นอะไร เดี๋ยวก่อน ไพ่เป็นพลังงานหลักเลยขึ้นมาแต่ละใบเป็น Major Arcana ทั้งนั้นเลย แล้วก็เป็นไพ่ที่ไม่ดีเท่าไหร่ว่างๆถ้าว่างๆนะคะ ไปทำบุญนิดนึงไปทำบุญสุนทาน อาจจะเป็นกรรมเก่า หรือบุญที่คุณทำมามันเริ่มหมดเริ่มถดถอย บางทีบุญที่เรามีมันเริ่มถอยเราก็ต้องสร้างบุญสร้างบุญใหม่ๆ เพื่อไปทดแทน นะจ๊ะมันไม่มีอะไรล้างกรรมได้หรอกเพียงแต่ว่ามันจะผ่อนหนักให้เป็นเบาแค่นั้นเองไพ่ใบแรกของคุณเป็น The Tower เลยไฟทำไมอ่ะมันมีการตกงานเหรอบางคนกำลังตกงานหรือเปล่า อยากจะออกจากงานตกงาน หรือมีเหตุการณ์อะไรก็ตามที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เป็นเรื่องของอะไรก็ได้หนึ่งของการโยกย้ายการทำงานได้ บางคนออกจากงานหรือบางคนย้ายแผนก ย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้ายการ เป็นอะไรที่เกิดมาขึ้นฉับพลันทันด่วนและระวังอุบัติเหตุเพศภัย ภัยธรรมชาติ ภัยจากรถยนต์ ภัยจากที่ คือไพ่ใบนี้มันเกินการคาดเดา มันเป็นฉับพลันทันด่วน ไม่คาดฝัน ไม่คาดคิด อย่างเช่นอุบัติเหตุเราก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิด มันก็เกิดได้ ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ นะจ๊ะ บางคนอาจจะถูกเลิกจ้าง หรือบางคนอาจจะคิดออกจากงานด้วยตัวคุณเองนี่แหละ อยากออกจากงานทนมานานแล้วไม่อยากทนอีกแล้ว ชีวิตคุณยังมีความมั่นคงดีนะคะ สี่ไม้เท้าที่ผ่านมาตัวคุณเองมีความมั่นคงมีบ้านมีรถมีทุกอย่างแต่ว่าการงานที่ทำอยู่เนี่ยเหมือนคุณเบื่อไหมคุณไม่อยากอยู่คุณเบื่อ อาจจะไปมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือความคิดไม่ตรงกับผู้บริหารหรืออยากออกจากงาน บางคนอันระวังการจากไปหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับใครแล้วมันจบจากความสัมพันธ์ระวังการสูญเสียของรักค่ะเช่นแมวหมาก็ได้เป็นของที่รักญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดก็ได้หรือญาติห่างๆก็ได้เช่นกันไม่จากเป็นก็จากตายให้ระวังจุดนี้ถ้ามีโอกาสไปทำบุญสุนทานนิดนึงนะจ๊ะทำใจค่ะทำ balance คือการทำใจปรับ balance กับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นทำใจรับไว้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องตั้งรับกับปัญหาเราต้องตั้งรับเราต้อง balance จิตใจเราต้อง เรียกว่าอะไรอะเราต้อง พยายามควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะจ๊ะ มันย้อนแย้งย้อนแย้งหรือมันอาจจะไม่ได้ตกงานก็ได้นะบางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นแบบว่าเราไม่คาดคิดอาจจะเป็น บางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับงานน่ะมันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับงานน่ะ ในบางคนระวังความขัดแย้งหรือเอางี้ถ้าอ่านไพ่ในแง่บวกๆหน่อยก็อาจจะมองถึงการที่คุณกำลังวาดฝันเกี่ยวกับการทำงานเช่นคุณดีลงานเสร็จคุณก็วางโปรแกรมวางไว้ว่าจะส่งของวันนี้ส่งของวันนั้นส่งของวันนี้อยู่ๆงานไม่เสร็จแบบกระทันหันเลยงานไม่เสร็จมีปัญหาส่งงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันมันไม่ได้เป็นไพ่ที่ไม่ดีเสมอไปนะจ๊ะ เกิดมันขึ้นไพ่สองใบเลยขึ้นฉับพลันทันด่วนทั้งสองใบเลยอะ ไพ่สิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่รู้ว่ามีอะไรไฟลองดูแล้วกัน อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานเน้นหนักในเรื่องของการทำงานนะคะ มันเกิดขึ้นฉับพลันทันด่วน เลยนั่นแหละ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็มีสิ่งเก่าๆเข้ามารบกวนจิตใจของคุณเรื่องราวเก่าๆค่ะบางทีคุณทำงานกับเจ้านายคุณอาจจะเคยออกจากงานไปแล้วกลับไปทำงานก็เจอเรื่องราวเดิมๆเก่าๆคุณก็เลยออกจากงานใหม่ก็ได้ปัญหาเดิมๆเขาเรียกว่าปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นพยายามมั่นคงกับอารมณ์และความรู้สึกไว้หน่อยถ้าคุณไม่สามารถ balance จิตใจ balance อารมณ์ได้ดิ่งดาวเลยดิ่งดาวแน่ๆนะจ๊ะแต่ชีวิตของคุณก็มี The Star มาอยู่ข้างๆนี้ค่ะสิ่งแวดล้อมทำให้คุณรู้สึกดีได้นะสิ่งแวดล้อมใครญาติพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติคนเก่าๆคนรักมาให้กำลังใจก็ได้เช่นเดียวกัน อาจารย์มองถึงในเรื่องของปัญหาในเรื่องการทำงานค่ะความขัดแย้งอารมณ์นี้คุณอาจจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกับเจ้านายก็ได้หรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้รู้สึกว่าความขัดแย้งนั้นลุกลามไปใหญ่โตความขัดแย้งนั้นกระจายไปเป็นวงกว้างอารมณ์นั้นแต่คุณยังคงมั่นคงอยู่ในอารมณ์ผิวไปบ้างเซไปบ้างเซหนักเลยเหมือนกันนะจ๊ะ ขอดู The Tower คุณหน่อยได้ไหม มันคืออะไรอ่ะไฟ ครอบครัว สามดาบ The Devil อ่ะบางคนระวังไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายการยัดใต้โต๊ะเรื่องไม่ดีคนไม่ดีคนไม่ดีเรื่องไม่ดีคนไม่ดี นะจ๊ะระวังด้วย กรรมเก่ายังตามมาราวีไม่เลิกลาเนาะไพ่ของคุณมีทั้ง Judgment มีทั้ง The Devil มีทั้ง The Lover ไพ่ Major Arcana ทั้งนั้นเลยนะ อ่ะถ้าอะไรมันเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่สบายใจเครียดจิตตก ระวังสิ่งที่หมกเม็ดไว้หรือไปเจอคนไม่ดีคนยุแยงตะแคงรั่วทำให้ความสัมพันธ์คุณกับเจ้านายไปในทิศทางไม่ดีก็ให้ระวัง ความรักความสัมพันธ์ค่ะไม่แน่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พังถล่มทลายก็ได้ความสัมพันธ์กับคนเก่าคนที่มีเจ้าของแล้วใช่คนที่มีเจ้าของแล้วระวังเขาทำให้คุณเจ็บปวดเหมือนที่เคยเจ็บปวดรักมากเจ็บมากรักมากทุกข์มากรักมากกังวลมากรักที่เขาเลือกเราไม่ได้ความเจ็บที่ผ่านมาหรือการที่เผชิญอยู่นะตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับคนเก่าไปรับรู้ถึงเรื่องราวกับเขาไปรับรู้หรือความลับของคุณที่คบกันถ้าคุณมีใครสักคนที่มีเจ้าของแล้วระวังความลับของคุณถูกเปิดเผยคนจับได้เขาเรียกว่าคนจับได้แล้วก็เลยไปพัวพันกับความรักที่ต้องเลือกแล้วว่าควรจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ควรจะจบจริงๆควรจะต้องทำใจหรือคุณจะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้เพื่ออะไรรักนั้นมีอยู่ค่ะคุณยังรักเขาอยู่มากๆแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ มันมีแต่บั่นทอนจิตใจ นะจ๊ะ คนของคุณมีครอบครัวแล้วหรือตัวคุณเองมีครอบครัวแล้วหรือเขาเคยเป็นครอบครัวกับคุณไฟ Judgment คือการปลดปล่อยค่ะบางทีการปลดปล่อยนี้คุณอาจจะเคยได้รับการปลดปล่อยจากกรรมมาแล้วแต่คุณยังย้อนกลับเดินกลับไปหากรรมนั้นกรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเราเองถ้าเราเดินออกมาแล้วแล้วยังกลับไปพัวพันอีกนั่นก็คือเรากลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆกรรมเก่าๆกรรมที่ไม่มีที่สิ้นสุดบางทีเราเลือกได้นะคะกรรมอย่าบอกว่าเราเกิดมาเพราะเราไปชอบคนมีเจ้าของเพราะเรามีกรรมมาแต่ชาติอดีตไม่ใช่กรรมคือมันมาใช่กรรมมันตามมาแต่ชาติอดีตแต่ชาตินี้เราก็สามารถที่จะไม่เอาได้ไหมได้สิเราเลือกที่จะไม่เอาได้ไหมได้เราก็ไม่สร้างกรรมต่อในภายภาคหน้ากรรมอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำเช่นเดียวกันค่ะ น้อยใจ ใช่ระวังความรักในความลับหรือคนแทงข้างหลังความรักที่คุณมีอยู่นั้นมองไม่เห็นทิศทางของความสัมพันธ์จะรักก็ไม่ได้จะเลิกก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่ได้มีแต่ความทุกข์ในหัวใจค่ะถ้าคุณมีความ รัก และคุณมีความทุกข์มากขนาดนี้เนี่ยควรจะตัดสินใจปล่อยได้หรือยังเขาไม่ยอมปล่อยหรือคุณไม่ยอมไปคุณกำลังเก็บกอดความรู้สึกอะไรไว้หวงแหนอะไรไว้ หวงไว้แล้วมันดีไหม นะจ๊ะ มันก็เหมือนเป็นกรรมต่อกรรมนั่นแหละ อารมณ์นั้นนะจ๊ะ ก็ระวังไว้นิดหนึ่งละกันรักเขามากเจ็บมากทุกข์มากรักไปช้ำไปเกลียดไปรักไปเลิกไม่ได้แต่การเลิกไม่ได้หรือเลิกรักใครไม่ได้สักคนเนี่ยคือความรักของคนทุกๆคนนะคะมีความรักที่เลิกกับใครสักคนมันเจ็บแน่ๆแต่ความเจ็บนั้นเราต้องทนให้ได้ซึ่งคุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวมากนะเซนซิทีฟหนักมากกับความรักความสัมพันธ์ นะจ๊ะไฟเพราะฉะนั้นบางทีคุณก็ต้องเลือกระหว่างครอบครัว บางทีถ้าคุณมีครอบครัวนะคุณก็ต้องเลือกระหว่างครอบครัวหรือถ้าเขามีครอบครัวคุณก็ต้องเลือกว่าเขามีครอบครัวก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งจะเข้าไปความรักที่มันเป็นความลับ มันจะสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับคุณมากสร้างความไม่สบายใจสร้างความหงุดหงิดใจเศร้าใจทุกข์ใจอารมณ์นี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นมังกร เมถุนกุมพิจิกธนู แล้วก็มีนหรือใครก็ได้ที่ไม่ได้อ่านที่ไม่ได้เอ่ยนามมาอ่ะ คนรักเก่าๆค่อนข้างมีปัญหาในใจของคุณมากคนเก่ากลับมาทักไหมคนเก่าสร้างปัญหาให้คุณไหมหรือกำลังคิดหวนคำนึงถึงเรื่องราวเก่าๆเมื่อในอดีต ใครคนหนึ่งคาราคาซังใครคนหนึ่งเดินจากไปแล้วอ่ะไปดูเขาคนนั้นของคุณกันไฟ คนที่คุณรักเนี่ย ชีวิตเขาเป็นไงคะ ชีวิตเขาเป็นไงคนที่คุณรักเนี่ย ชีวิตเขาเป็นไงบ้าง เขาสบายดีไหม เขารักคุณจริงๆไหมเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังเขา <coughs> จริงใจกับคุณไหม ชีวิตเขาเป็นไง Queen of Swords ค่ะ คนคนนี้เป็นคนตรงๆไม่หวานหวานผ่าซากตรงไปตรงมา ชีวิตเขาเป็นไงทำแพลนเขาทำงานอยู่ค่ะขยันทำงานทีเดียวคนคนนี้ขยันทำงานคุณกำลังมองถึงความเศร้าใจกับอะไรการงานของเขาเจริญก้าวหน้าดีมีความแข็งแกร่งกับตัวเองค่ะเป็นคนที่มีความคิดมีตรรกะ นะกำลัง balance อารมณ์ balance ความรู้สึกเขาก็หงุดหงิดกับเรื่องของการทำงานเจ็บในหัวใจ หงุดหงิดหลายๆอย่างแต่เขา balance จิตใจเขาได้ดีทีเดียวนะ ดูแล้วเหมือนการ balance ที่ดีเหมือนเขาทำใจได้ไม่ยึดติดอยู่กับอะไรคนที่ไม่ยึดติดกับชีวิตอะไรมากมายไม่ยึดติดกับเงินทองไม่ยึดติดกับลาภยศสรรเสริญไม่ยึดติดอยู่ใช้ชีวิตแบบ สบายๆมันก็ไม่มีทุกข์นะบางคนนี่ทุกข์มาจากใจของตัวเองล้วนๆอ่ะทำไมคุณเลิกกันล่ะ ทำไมคุณเลิกกันสองคนรักเก่า How are you ทำไมเลิกกันจ๊ะความสัมพันธ์นี้ทำไมถึงเลิกกันล่ะเพราะอะไรจ๊ะ Ace of Cup ก็รักกันนี่ก็รักกันนี่ก็รักกันนี่10ดาบรักนี้ทำให้คุณเจ็บแสนสาหัสค่ะ10ดาบเลยนะรักที่มีบุคคลที่3ค่ะใช่แล้วเลิกกันเพราะมีบุคคลที่3เลิกกันทั้งที่ยังรักคุณรักเขามากหรือเขารักคุณมากเลิกกันเพราะความไม่เติมเต็มเขาอาจจะดูเงียบๆเฉยๆและไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์เลยคุณอาจจะดีลกับราศี The Hermit ราศีกันน้ำกรกฎมีนพิจิกเรารักกัน เรารักกัน อยู่ด้วยกัน3คน <laughs> โอ้ยรักมันสร้างความเจ็บปวดอ่ะ รักนี้มีกรรมหรือเปล่ารักนี้ไม่ได้มีเราสองคนหรือเปล่าเราคือช้อยที่1หรือช้อยที่2จ้าอีโหน เขาไม่ใส่ใจคุณหรอกเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณเขาอาจจะไม่เติมเต็มหรือคุณวาดฝันว่าเขาจะต้องดูแลคุณแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้คุณอาจจะอยากให้เขาแสดงความรักแสดงความต้องการแสดงความจริงใจแต่คุณไม่ได้หรอกกับคนนี้ เลิกกันเพราะการไม่เติมเต็มเลิกกันเพราะเขาไปมีคนอื่นหรือเปล่าหรือคุณมีคนอื่นก็ได้ ทั้งๆที่เขาบอกว่าทำไมยังรักเราแล้วไปมีคนอื่นล่ะอาจารย์ คนเราบางทีคนเราจะรักคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันได้ไหมได้คนเจ้าชู้ไง คนเจ้าชู้ไม่รู้จักพอค่ะน่าจะไม่รู้ใคร หรือ เขาอาจจะมีเหตุมีผลของเขาเขาอาจจะไม่ได้เจ้าชู้นะแต่เขาอาจจะมีเหตุผลเราต้องอยู่เพราะว่าเป็นพ่อแม่ลูกกันเราเดี๋ยวลูกเราจะเหงาเดี๋ยวลูกเราสงสารลูกแต่เราไม่ได้มีอะไรกันนะ อาจจะเป็นแบบว่าฉันอยู่เพราะหน้าที่ที่ต้องอยู่เหตุผล100 8,900ไอ้หน้าเศร้าเราความเท็จ ไม่รู้เป็นคุณหรือเขานะ <laughs> อ่ะเขาคิดยังไงกับคุณไฟณตอนนี้ค่ะเขาคิดยังไงกับเขามองเขาคิดยังไงกับคุณก่อนเขาคิดยังไงกับคุณคะไฟจ๋า ไฟ สามดาบหงุดหงิดหัวใจเหลือเกินทุกข์ใจเหลือเกินไม่รู้จะจัดการยังไงเจ็บนะทุกข์นะทรมานนะหงุดหงิดนะ เขาคิดยังไงกับคุณ The Devil เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ เขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้เขารู้ว่ามันไม่ถูกต้องหรอกในความต้องการของเขาอ่ะเขารู้ว่าการอยู่ในคน3คนมันไม่ถูกต้องหรือคุณอยากเขาอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้แต่ว่าคน3คน The Devil เขาไม่ได้อยากคุณไปไหนแล้วค่ะ สร้างความทุกข์ต่อกัน The Devil มาแบบนี้มันมีทั้งไพ่พระขึ้นมาไพ่ The World ขึ้นมาไพ่กรรมไพ่พระไพ่วนเวียน วนเวียนแบบนี้มากี่ปีละ รักเราทุกข์แบบนี้มานานแค่ไหนละ เจ็บกับความทุกข์เจ็บกับความรักครั้งนี้มาเนิ่นนานขนาดไหนแล้วคะตัดได้หรือยังจบได้หรือยัง The Devil เขาคิดยังไงกับคุณบางทีเขาอยาก18บวกกับคุณนะเขาอาจจะไม่ได้รักคุณจริงๆก็ได้ความรักมันมองถึงความพอใจความลุ่มหลงกิเลสตัณหาหน้าตากรรม คุณอาจจะดีลกับ The Devil มังกรค่ะ เขา มองคุณเป็นคนยังไง ไฟเมษสิงห์ธนู เขามองคุณเป็นคนยังไง เด็ดขาดตรงไปตรงมาชอบทำบุญรักเขาเหลือเกิน The Lover เขาไม่แน่ใจในตัวตนของคุณเหมือนกันไม่แน่ใจว่าคุณมีคนใหม่ไปแล้วหรือยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกเขาจริงๆหรือคุณตัดใจเขาออกจากเขาไปได้แล้วจริงๆ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณชอบสืบชอบส่องชอบอยากรู้อยากเห็นเขามองว่าคุณก็รู้จักผิดชอบชั่วดีศีลธรรมมั่งคุณอาจจะเอาศีลธรรมมาบอกเขาก็ได้ว่าเราไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ถูกต้องตามทำนองคองธรรมก็ได้เขามองคุณว่าคุณเป็นคนดีอยู่นะรักเขาใจดี แต่เขาอยากเดินเขามองคุณว่าคุณอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้คุณไม่สู้กับปัญหาที่เขาเผชิญคือปัญหาเขาก็อธิบายบอกคุณไปหมดแล้ว อ่ะเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้จ๊ะเขาต้องการอะไร จากคุณ Justice คุณอาจจะดีลกับราศีตุลค่ะเขาต้องการอะไร ต้องการอะไรต้องการอย่าให้คุณคิดมากต้องการให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องการทะเลาะกับคุณค่ะเรื่องราวต่างๆที่ชวนทะเลาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรไม่อยากทะเลาะด้วย เขาต้องการอะไรจากคุณต้องการให้คุณไม่คิดมากคล้อยตาม เขาบอกอะไรก็ทำเรารักกันไม่ใช่หรอทนได้ไหมอยู่ตรงนี้ก่อนทนได้ไหมเพราะคันมีเหตุมีผลเขาต้องการให้คุณกลับมายืนอยู่ตรงนี้จริงๆนะ <laughs> เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยัง เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังคุณอาจจะดิวกับตุล10ไม้เท้าค่ะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วไม่ใช่คนอื่นไปแล้วหรือยัง10ไม้เท้า10เหรียญ แม่เจ้า เขามีครอบครัว เขามีครอบครัวเขามีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเขามีงานที่เขายุ่งอยู่เพราะเขาทำงานอยู่งานเขาก็ยุ่งเหลือเกินครอบครัวเขาก็ต้องรับผิดชอบแบบเนี้ย <laughs> เขามีคนอื่นไหมเขามีครอบครัวค่ะหรือว่าคุณมีครอบครัวแต่เขามีครอบครัวไพ่เป็นไวเบอร์ซ่าได้ ความสัมพันธ์นี้มันหมดเวรหมดกรรมกันเมื่อไหร่เนี่ยจะหมดไหมเวรกรรมเนี้ยมันจะหมดไหม มันจะหมดไหม ยังไม่หมดแล้วจ้ะยังไม่หมด กรรมต่อกรรมยังต่อให้ไปเริ่มต้นใหม่ต่อให้ไปนานแล้วต่อให้ตัดใจกันไปแล้วแต่ก็ยังเก็บกอดความรู้สึกนั้นไว้อยู่ เขาก็เก็บกอดความรู้สึกที่มีต่อคุณเขายังหวงแหนคุณยังอยากให้คุณกลับมาแต่เขาไม่ทำอะไรหรอกบางคนคุณไปดูกับคนที่เขามีชื่อเสียงเป็นนักร้องนักดนตรีเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์เขามีชีวิตที่ดีนะ เขามีชีวิตที่ดีหรือเป็นคนที่แบบชอบเดินทางขยันขันแข็ง มีเหตุผลเยอะตรรกะเยอะ หมดกรรมไหมยัง เราสองคนมีโอกาสในภายภาคหน้าที่จะกลับมารักกันดังเดิมค่ะมีไหม The Tower ค่ะ The Tower The Temperance 9ถ้วย10ถ้วยแม่เจ้ามีโอกาสไหมไม่มีหรอกจ้าโอกาสนั้น ถ้าเขาใครคนหนึ่งยังซ่อนปิดบังซ่อนเร้นเขายังมีครอบครัวที่เขาต้องคิดค่ะ ทำใจเลยรักนี้ไม่มีอยู่จริงค่ะรักนี้คุณอาจจะยังจะกลับมาเป็นครอบครัวคุณจะได้แค่การกลับมาเป็นครอบครัวแบบลับๆกลับไปกลับมาแล้วซ่อนเราไว้ตัวจริงเขาอยู่ตรงนู้น เรายังอยู่เราจะเป็นความรู้สึกที่กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงไม่ได้มีตัวตนเขามีครอบครัว โอเคปะหรือคุณมี ตอบอาจารย์ใต้เมนด้วยใครมีครอบครัวคะ แต่ Tower มันจบแล้ว บางทีจบ เลิกกันเพราะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น โดนจับได้ แต่ก็เลิกลาแต่ไม่ได้เลิกรักโอเคไหมอะ ไปขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์ ตัวตนของคุณหน่อยค่ะอะไรมันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนอ ไปดูกันหน่อยซิ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ เปลี่ยนมุมมองค่ะมองมุมใหม่ๆบ้างเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนจ้า จงมั่นใจในตัวเองค่ะปล่อยได้ปล่อยวางได้วางเถอะอะไรที่มันชีวิตของคนเราปล่อยไปบ้างก็ได้นะอย่าทำด้วยตัวคุณเองค่ะไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองที่จะต้องเข้มแข็งอดทน อย่ายื้อยิ่งยื้อยิ่งเจ็บค่ะยิ่งยื้อยิ่งเจ็บเอาใหม่สตาร์ทใหม่ชีวิตของคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกครั้งชีวิตทุกคนมีพระอาทิตย์ขึ้นวันนี้พระอาทิตย์ตกเหนื่อยมากนักทุกข์มากนักนอนสักตื่นหนึ่งพรุ่งนี้ตื่นมาอารมณ์อาจจะดีชีวิตอาจจะแจ่มใสพระอาทิตย์ขึ้นเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกๆวันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นการเอาใหม่สตาร์ทค่ะจุดเริ่มต้นของชีวิตสตาร์ทใหม่ซิกลับไปยืนอยู่จุดเดิมแล้วเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองซิทำได้ไหมถ้าทำได้ชีวิตคุณก็จะพ้นจากบ่วงเวรบ่วงกรรม กรรมอยู่ที่เราเองไม่ว่าคุณจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจอะไรก็ตาม ผลของการตัดสินใจผลของการกระทำไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรผลของการกระทำย้อนกลับมาหาคุณเสมอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันค่ะ ไม่รู้ว่าอันไหนเนาะอันนี้หรืออันนี้ไม่รู้ ตายแล้ว อันนี้เนาะ